สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้มาพบกับช่องไผ่สังกะสีมีฮอยคนมักว่าวนะครับ พี่น้อง อ่าด้านหน้านี้พี่น้องน่าสิฮู้นะครับเนาะสำหรับคนที่ติดว่าว นะครับผม แต่ว่าพี่น้องฮู้บ่ว่าอยู่ในนี้นะ มีผ้าร่มสี่ชนิดที่เฮ็ดว่าวนะครับผมซึ่งผมก็ได้เฮ็ดมาแล้ว นะครับ มีทั้งขึ้นบ้างบ่ขึ้นบ้างนะครับ พี่น้อง นะครับผมพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้ว สามารถ เอาไปติดวาล์วหรือว่าไปหาซื้อ นะครับมามาติดวาล์วนี่รับรองขึ้นแน่นอนพี่น้องนะครับผม ผ้าร่มอ่าเท่าเท่าเท่าที่ผมได้เฮ็ดมาเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มีอยู่สามสี่ชนิดนะครับพี่น้องแต่ว่าอีกชนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นอ่ากระดาษเคลือบเนาะพี่น้องเนี่ยกระดาษเคลือบหรือว่าผ้าร่ม จริงๆอันนี้มันน่าจะเป็นพลาสติกเคลือบลายตะข่าย นะครับซึ่งผ้าร่มตะข่ายนี่ผมก็อาจสิบ่ทันได้เฮ็ดนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผมก็สิมา บอกแล้วก็แนะนำพี่น้องนะครับผม จังใดก็เบิ่งคลิปนี้ให้จบเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิได้ฮู้กันว่า ผ้าร่มติดว่าวน่ะ อันใดขึ้นอันใดบ่ขึ้นนะครับ ขึ้นแน่แต่ว่าอาจสิบ่ขึ้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ครับ ที่ได้เบิ่งนะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชนิดเดี๋ยวผมสิมาแนะนำมาเบิ่งจบในคลิปนี้นะครับพี่น้อง นะครับอันดับแรกเลยพี่น้อง ผ้าร่มธรรมดาผ้าร่มบางราคาสี่สิบบาทห้าสิบบาทต่อเมตรนะครับหรือว่าแล้วแต่ร้านราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่คือผ้าร่มชนิดบางที่ผม เคยติดวาล์ว แล้ว ผมไปเรียนแล้วเฮ็ดจังใดมันก็บ่ค่อยอยู่ร่มปานใด คือแรกๆนี่ก็อาจสิบ่ฮู้นะครับว่าการซื้อผ้าร่มแล้วก็บ่มีผู้ใดบอกนะครับเฮาก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ นี่ตัวนี้อ่าอันนี้เป็นลื้อออก อันนี้น่ะสิเป็นวาล์วจุฬานะครับนี่จากการลั่นนี่ครับสังเกตว่าผ้าร่มมันเนี่ย เหลียวเบิ่งเฮามันสิเห็นฮอดนิ้วเฮาพุ่นเด้ครับนี่ นะครับผม สังเกตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นผ้าร่มชนิดบางไปซื้อนี่ทางร้านเขาก็บ่ได้บอกเด้อครับว่า อ่าถามเขาว่าซื้อผ้าร่มในเด้อครับไปติดวาล์วเขาเกานี่ให้เขาก็บ่ได้แนะนำว่าผ้าร่มมีอ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็มาเฮ็ดแล้วก็เรียนรู้เอาจนฮู้ว่า เฮ็ดแล้วมันมันบ่อยู่ลมลมมันผ่านได้นะครับที่ขึ้นก็ต่อเมื่อลมบักแฮงอีหลีนะครับพี่น้องตัวนี้อันนี้คือผ้าร่มชนิดแรกคือผ้าร่มชนิดบางนะครับพี่น้องเฮ็ดว่าวก็ขึ้นแต่ว่าขึ้นระดับหนึ่งแต่ว่าอาจสิบ่อยู่ลมปานใดนะครับ อยู่ในกรณีที่แห้งๆเนาะครับพี่น้องนะครับผม นี่ จับเบิ่งมันสิบางๆเด้อครับพี่น้องอาจสิเมตรละสี่สิบ ห้าสิบบาทแล้วแต่ร้านเนาะครับเนาะอันที่สองเป็นผ้าร่มกันน้ำพี่น้องเนี่ยนี่ครับมันสิต่างกันอยู่เด้พี่น้องมันสิหนาตัวนี้สิหนา นี่ครับเดี๋ยวสิบ่เห็นมือมันใดสิหนาเด้พี่น้อง แล้วก็สิหดเวลาออกแดดนะครับ นี่ นี่พี่น้องนี่คือผ้าร่มกันน้ำเห็นบ่มันสิออกมัน สังเกตเบิ่งเลยจับจับนี่มันสิต่างกันมันสิหนาความหนาต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดว่าวนี่ขึ้นดีครับนี่ผ้าร่มชนิดนี้ ผมลองผมเฮ็ดมาแล้วนะครับขึ้นนี่บ่ต้องห่วงเลย นะครับอันนี้คือผ้าร่มตัวที่สองนะครับเบิ้งเบิ้งใส่กันนี่มันสิต่างกันนิดนึงเด้อพี่น้องมันสิหนา ผ้าร่มกันน้ำนี่มันสิหนานะครับ ซึ่งก็บ่มีไผบอกเฮาดอกแต่ว่าเฮาก็เรียนรู้เอานะครับส่วนผ้าร่มชนิดที่สามบัดนี้ เป็นผ้าร่มปลอดเด้อพี่น้องผ้าร่มปลอดก็มีสองอย่างเด้อพี่น้อง นี่คือผ้าร่มปลอดหนึ่งนะครับนี่ผ้าร่มปลอดสองนะครับ ฮู้บ่ว่าอันใดดีบ่ดี แต่ว่าดีคนละแบบคือกันอันนี้อันนี้เป็นเอาตัวเอาตัวนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือผ้าร่มคือกันนี่ผ้าร่มปลอดอันนี้ก็อุ้มร่มดี เป็นแต่ว่าเป็นผ้าร่มชนิดบางปลอดชนิดบาง เนาะพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งเด้อครับผ้าร่มปลอดที่เป็นจังซี่นี่ครับนี่ ตัวนี้ก็ขึ้นดีกันนะครับมันอาจสิบางจักหน่อยราคาก็อาจสิห้าสิบหกสิบบาทนี่แหละหรือว่าแล้วแต่ร้านนะครับอีกตัวต่อมา ที่เป็นตัวนี้พี่น้องนี่นี่ครับ นี่เป็นปลอดด้วยกันตัวนี้ชนิดหนา นะครับเหนียวนี่ครับนี่ คือผมติดจุฬาตัวสองเมตรหกสิบนะครับพี่น้องบ่ค่อยขาดเหนียวดีนะครับ ตาลมก็สิมีอยู่ หนึ่งเด้อพี่น้องสองกันน้ำ สามอ่าปลอดชนิดบางสี่ ผ้าร่มปลอดชนิดหนานะครับส่วนผ้าร่มตะข่ายนี่ผมยังบ่ทันเฮ็ดผมก็เลยบ่บ่ทันได้ฮู้ได้เนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปจนจบก็สิฮู้นะครับว่าในการเลือกซื้อผ้าร่มนะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมมื้อนี้ก็สิมีคิวติดสองตัวนี้แหละครับผมนี่ เป้าลุงน้อยนะครับผมเป็นนาสิเป็นเมตรสี่สิบห้าก็เมตรเมตรห้าสิบกว่านี่แหละครับพี่น้องนะครับผมผ้าร่มกับบ่มีหลายเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ สีฟ้าสีส้มสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล นะครับสีอาจสิบ่เด่นปานใด นะครับเพราะท่านให้เขาเมืองนะครับพี่น้อง จังใดถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ก็มาแบ่งปันความรู้ในเรื่องของผ้าร่มติดวาวนะครับเป็นไปได้ก็เอาสามชนิดนี้เด้อพี่น้องเด้อกันน้ำปลอดหนาปลอดบาง นะครับแต่ว่าผ้าร่มชนิดบางนี่บ่บ่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันมันบ่รับลม แล้วก็ลมมันสามารถผ่านได้ ตัวนี้เฮาไปเฮ็ดวาวอีหลุมหรือวาวปักเป่าก็ได้นะครับพี่น้องก็สิขึ้นอยู่ นะครับผมแต่ว่าก็จะบ่ขึ้นดีปานใดดอกนะครับ ส่วนผ้าร่ม ที่เขานิยมกันก็จะเป็น ผ้าร่มกันน้ำตัวนี้พี่น้องนี่ ร่มบ่ผ่านเลยขึ้นนี่ฝ้าขาดเลยพี่น้องรับประกันนะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋ก็ขึ้นนะครับปีอ่อนไว้นะจำจังหน่อยเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
มันยอดมาก
เลือกใส่เลือกหาวเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม